ผู้สร้างระดับสูงสุด สวัสดีลูกๆที่รักของฉัน ฉันคือพ่อ ผู้สร้างระดับสูงสุด และฉันมาที่นี่ในวันนี้ เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ มีข้อมูลมากมายกำลังแพร่กระจายจากแหล่งต่างๆ ซึ่งอาจสร้างความสับสนได้มาก สิ่งมีชีวิตเชิงลบกำลังพยายามที่จะหยุดไม่ให้ความจริงเข้าถึงประชากรมนุษย์ส่วนใหญ่ พวกมันทำเช่นนี้จากฐานของพวกมันที่อยู่นอกโลกและที่บนดาวเคราะห์นี้ด้วย พวกฝ่ายมืดไม่ต้องการให้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับการมีอยู่ของโครงการอวกาศที่ดำเนินโดยรัฐบาล และมีการโต้ตอบกับอารยธรรมกาแล็กติกที่ก้าวหน้า และการมีอยู่ของอารยธรรมนับล้าน สำหรับพวกที่ตื่นรู้แล้ว ข่าวนี้ถือเป็นข่าวเก่าแล้ว และสำหรับมนุษยชาติที่เหลือ ข่าวนี้ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย พวกฝ่ายมืดกำลังพยายามหยุดกระบวนการที่จะให้ความจริงปรากฏบนพื้นผิว สิ่งล่าสุดในแผนคือการส่งยานหุ่นยนต์ที่มี AI ไปควบคุมมนุษย์ที่ได้มีการฝังชิปไว้ในนั่น ฉันต้องการย้ำว่าไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ของฉัน ซึ่งถูกสร้างขึ้นเมื่อนานมาแล้วได้ กลุ่มอนูนากิ โอไรออน เกร และเผ่าพันธุ์ที่ต่อต้านอื่น ๆ ได้สร้างอุปสรรคระหว่างกาแล็กติกมาเป็นเวลานานแล้ว พวกสั่นสะเทือนต่ำไม่สามารถเอาชนะแสงสว่างได้ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาเพื่อพิชิตและกดขี่อารยธรรมทุกที่ ต่อจากนี้มันจะไม่สามารถทำสิ่งนั่นได้อีก ฉันคือพ่อผู้สร้างสูงสุดกำลังส่งคำเตือนครั้งสุดท้ายของฉันไปยังสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ให้ก้าวออกไปจากโลกอย่างสันติ พวกมันไม่สามารถที่จะชนะได้ และการควบคุมดาวเคราะห์ดวงนี้ของพวกมันกำลังจะถึงจุดจบ มนุษย์ชอบใช้สำนวนนี้ ความยุติธรรมกำลังได้รับการบริการ ใช่แล้ว การครอบงำไกอาของพวกมันกำลังจะถึงจุดจบ และพวกมันไม่สามารถหยุดความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นี้จากความเป็นจริงได้ ในส่วนของการอัปเกรดหรือดาวน์โหลด คุณได้รับอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดหย่อน เนื่องจากจำเป็นสำหรับกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ พวกคุณทุกคนเป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งแสงสว่าง และสิ่งมีชีวิตในกาแล็กติกจำนวนมากกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับฉัน ในกระบวนการที่สำคัญยิ่งนี้ ซึ่งดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังดำเนินอยู่ ฉันจะไม่อนุญาตให้ใครมาหยุดขั้นตอนสุดท้ายของการขึ้นสู่สวรรค์ได้ มนุษยชาติถูกโจมตีด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หลายประเภท เช่น การฝังบางอย่างลงในสมอง ชิป และอื่นๆ ด้านมืดกำลังพยายามควบคุมจิตใจของทุกคน เทคโนโลยีเหล่านี้ฝังอยู่ในโฆษณาทางทีวี รายการต่างๆ โปรดระวังด้วย ในอดีต พวกเกรเคยลักพาตัวมนุษย์ และทำการทดลองกับพวกเขา ซึ่งตอนนี้เขาถูกสั่งห้าม และไม่ได้รับอนุญาตให้มายังโลกอีกต่อไป ทีมแสงยังคงทำหน้าที่ช่วยเหลือและปกป้องแม่ไก่อา จากการทำลายล้างและการโจมตีอย่างต่อเนื่องที่มาจากอวกาศ โดยวิญญาณที่ชั่วร้าย การอัปเกรดที่จะเกิดขึ้น จะนำข้อมูลและความรู้ใหม่มาให้สำหรับผู้ที่เปิดรับ โปรดทำความเข้าใจและอย่าโกรธเคืองที่พวกคุณไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ไปสู่มิติที่ 5 ในเวลาเดียวกัน ฉันได้อธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนของการขึ้นสู่สวรรค์ในข้อความหนึ่งของฉันแล้ว กระบวนการทั้งหมดที่แม่ธรณีกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ เป็นกระบวนการเรียนรู้สำหรับพวกคุณหลายๆ คนที่รับอาสามาที่นี่เพื่อช่วยปลดปล่อยโลกจากการเป็นทาส ทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามแผนที่ฉันวางไว้เมื่อนานมาแล้ว โปรดเชื่อใจและศรัทธาว่าแสงสว่างจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้ ฉันคือพ่อผู้สร้างสูงสุด และฉันขอส่งความรักและการสนับสนุนของฉันไปยังลูกๆที่รักของฉัน ขอบคุณจงเป็นความรักและแสงสว่าง เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียว ผู้สร้างระดับสูงสุด ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez